เคยมีผู้บริหารและ CEO ใหญ่ ๆ ที่มาเรียนเพื่อสิ่งนี้นะครับ วันนี้ผมจะมาให้ 6 ประโยชน์ที่เราได้จากการเรียนขี่ม้านะครับ อย่างแรกเลยคือความใจเย็น ถ้าเราถูกฝึกมาอย่างถูกต้องกีฬาขี่ม้ามันจะทำให้เราเป็นคนที่ต้องใจเย็น เมื่อไหร่ที่เราใจร้อนม้าจะเกิดความสับสนทำอะไรไม่ถูก เพราะม้าที่เรานิยมใช้ในบ้านเราเป็นสัตว์เลือดร้อน ถ้าเราโมโหใส่วีนใส่เขาจะยิ่งไปกันใหญ่ อย่างที่ 2 สภาวะผู้นำการขี่ม้ามันจะทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะเราจะขี่มันได้เราต้องเป็นนายมัน เราจะควบคุมเขาได้เราก็ต้องควบคุมอารมณ์เราให้ได้ มันจึงทำให้เรามีความอดทน อดกลั้น กล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออก มีความรับผิดชอบทุกการตัดสินใจ ยอมรับความผิดพลาดได้ อย่างที่ 3 สติและสมาธิ เรื่องนี้เป็นหัวใจหลักเลยของการขี่ม้า เพราะเราจะต้องทรงตัวอยู่บนหลังม้าให้ได้ในขณะที่ม้าเคลื่อนที่ จึงใช้สมาธิอย่างมากในการจัดท่านั่งอยู่บนหลังม้า และคอยควบคุมเขาไม่ให้ออกนอกลู่นอกทาง และม้าเป็นสัตว์ที่ว่องไวที่ตกใจง่าย เราจึงต้องมีสติตลอดเวลา ไม่งั้นเวลาที่เขาตกใจเราก็จะพลาดหล่นลงมาได้ อย่างที่ 4 บุคลิกภาพ เรื่องนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับการขี่ม้าเลย ถ้าเราเรียนมาอย่างถูกวิธีท่านั่งม้าจะช่วยฝึกบุคลิกภาพเราให้เราดูมีสง่าตลอดเวลาที่อยู่บนหลังม้า แล้วเวลาที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเรา ไม่ว่าจะนั่งจะเดินมันจะทำให้เราดูดีมีสง่าตลอดเวลา อย่างที่ 5 ความเครียด เคยมีผู้บริหารและ CEO ใหญ่ ๆ ที่มาเรียนกับผมเพื่อสิ่งนี้นะครับ เพราะว่าการขี่ม้ามันจะทำให้เราอยู่กับปัจจุบัน ไม่คิดถึงเรื่องอดีต ไม่คิดถึงเรื่องอนาคต ไม่คิดถึงเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องครอบครัว เราจะโฟกัสกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า กีฬาขี่ม้าจึงแก้ปัญหาเรื่องความเครียดได้ดี อย่างที่ 6 สุขภาพร่างกาย นี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่คนส่วนใหญ่นิยมกันในการออกกำลังกาย เพราะว่ากีฬาขี่ม้ามันจะต้องใช้ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแขน เรื่องขาและหลัง จะทำให้ผู้ที่ขี่ม้าเป็นประจำเนี่ยมีร่างกายที่กระชับเรียวมากยิ่งขึ้น จึงเหมาะสำหรับคนที่อยากลดน้ำหนักหรือดูแลหุ่นนะครับ แล้วทั้งหมดที่ผมพูดมานี้คือสิ่งที่เราจะได้จากการเรียนขี่ม้า หวังว่า EP นี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆ คนนะครับ แล้วช่วยผมแบ่งปันไปด้วยนะครับ สังคมเราจะได้มานิยมขี่ม้ากันมากๆขึ้นสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน แล้วเราไปเจอกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ